สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ ค่ะวันนี้แม่เพชรก็พาอยู่ที่สวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ ค่ะ ก่อนไปทำงานนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมานั่งดูแล บอนสีของแม่เพชรนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะทุกคน สดชื่นมากนะคะ ชาร์จพลังชาร์จแบตเนาะ ค่ะ ก็จะมีเยอะแยะนะคะ หลายสายพันธุ์นะคะ ก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ทุกคน ก็ขายไปด้วยนะคะ อยากซื้อก็ แวะมาชมหน้าร้านแล้วก็ซื้อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไผ่กวนอิมต้นเล็ก แล้วแม่เพชรก็กำลังเพาะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เนี่ย เจ้ากรุงเดนมาร์กเยอะเลยนะคะ หลายกระถางเยอะเลยนะกำลังเป็น baby อันนี้บัวแดงนะคะ ทุกคน สวยมาก อันนี้บอนนาธรรมดานะคะ บอนนาธรรมดาแล้วก็ออดิบนะ ปลูกประดับนะ อันนี้นี่ baby ลูกไม้ป่าก้านดำเห็นไหมคะ นี่ แล้วก็จะมีฮกหลง นะคะ เยอะแยะนะคะ ทุกคน นี่ สาวน้อยปะแป้ง แล้วก็ร่อนทองมีเบญจมาศด้วยเนาะ แล้วก็แบล็กเมจิกกระถางนี้นะคะ ใช้ทำ ไอ้นี่ใช้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จะมี แก้วสารพัดนึก อันนี้อยู่ในบ้าน ยังไม่ได้เอาออกมานะคะ พวก แบล็กเมจิกพวกอะไรเนี่ย ก็เยอะอยู่นะ แต่ยังไม่ได้เอาออกมานะคะ อันนี้ก็จะช้างเผือกใบบัวเบบีนะคะ ก็แบ่งเพื่อนๆนะคะ อันนี้ปาเต้นะคะ ค่ะฮกหลงนะคะใส่แม่พันธุ์นะคะ ค่ะ ก็จะเป็น ทางนู้นก็จะเป็นอีเหนานะคะ แล้วก็ไม้มงคลนะคะ ตัวนี้เป็นไม้มงคลนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอื้อง ไม้นาด่างนะคะ เอื้องไม้นาด่างนะ หายากนะคะพวกนี้ <coughs> กล้วยไม้ก็มีนะคะ นี่พืชผักสวนครัวนะคะ มีผักแพรวผักไผ่นะคะ มะเขือเทศกำลังเป็นลูกอ่อนๆมะเขือเทศนะคะ ผักอีตูนะคะ ผักอีตู เนี่ยค่ะ ทางก็จะเป็นอีเหนานะ ใส่กระมังไว้มีน้ำ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ อันนี้ลูกไม้ป่าก้านดำ แล้วก็มี เจ้าคุณไตรเซอร์นะคะ นี่ค่ะ เขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะคะ แล้วก็จะมีคริสต์มาสนะ นี่ต้นคริสต์มาส แดงสวยเลยนะคะทุกคน นะคะ โอ้แต่ หาที่นั่งก่อน หาที่นั่งก่อนนะคะ อย่าง Black Magic เนี่ยก็ กำลัง รอลูกนะคะกำลัง แทงก้านใบขึ้นมาอีกโอ้ เมื่อกี้โดนกระถางฮองเฮาล้มนะคะทุกคน อุ๊บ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  ไหนดู อันนี้ฮองเฮา อันนี้ฮองเฮานะคะฮองเฮานี่หายากฮองเฮานี่ยังราคายังไม่ตกนะคะทุกคนเนี่ย2ใบนี้คือ250นะคะเบบีนะคะ เนี่ยอันนี้ Black Magic กำลังแทงช่อแทงยอดขึ้นมานะคะ นะคะ Black Magic กำลังแทงช่อแทงช่อขึ้นมานะคะ ฮกหลงกำลังได้3ใบ ใช้เวลาอยู่นะคะทุกคนในการเลี้ยงแต่ละตัวนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะคะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนขึ้นนะ 2-3 เดือนนี่ก็คือเหมือนว่ายังไม่โตเต็มที่มากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าแพงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็คือใช้เวลาในการปลูกนะคะในการบำรุงนะคะค่าปุ๋ย ค่าดินนะคะ แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ ถือว่าแพงอยู่นะคะไม่ เวลาคนซื้อ200-300ก็อย่าว่ามันแพงเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้สวยมาขายให้ทุกคนนี่คือต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็มันจะมีฮกหลงอีกกระถางหนึ่ง มันจะมีฮกหลงอีกกระถางหนึ่งนะคะอันนี้เบญจมาศกำลังจะบานนะคะ อึ๊บ เอามาโชว์ก่อน อันนี้ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกนะคะอันนี้ขายดีมากนะคะ อันนี้คือกระถางนี้คือเข้าใหม่อันนี้ฟอร์มกอดีมากนะคะทุกคนกระถางนี้คือถ้ามารับเองก็350นะคะถ้าจัดส่งทางไปรษณีย์ก็ค่าจัดส่งแบบตะกร้านะคะก็ประมาณ85บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะทุกคน เนี่ยช้างเผือกใบบัว ค่ะมะเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวบอกเฟิร์ส ตัวนี้ก็จะเป็น จ้า ตัวนี้ก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ อันนี้ฟอร์มกอนะคะ250เนาะ250 บาทนะคะ น้องกัดสีสวยมากทุกคน ดูนะคะ กัดสีสวยมากนะคะ แล้วก็มันจะมี เนี่ยต้นเล็กกำลังขึ้นมานะคะ หลายต้นเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลานะคะกำลังกัดสีสวยมากนะคะ เราปลูกต้นบอนนะคะ ถึงแม้ว่าเราขายไม่ได้เนาะแต่ว่ามันก็เป็นความสุขทางใจนะคะ เราไม่ได้เร่งรีบนะคะ ไม่ได้เร่งรีบว่า จะต้องขายได้หรือจะต้องอะไรทางนั้นนะคะ เพราะว่า ไม่ขายไม่ได้เราก็ ขายไม่ได้เราก็ไว้ดูนะคะ ไว้ชมในบ้านเรานี่แหละเนาะ ส่วนฮกหลงตัวนี้นะคะ เข้ามาใหม่เมื่อวานนะคะ น้องกัดสีสวยมากๆนะคะ ทุกคน น้องกัดสีสวยมากๆนะคะ กำลังกัดสีนะคะ กัดสีละ2ใบนะคะ สูงนะคะ ต้นสูงนะคะ ทุกคน ต้นสูงประมาณ30เซนนะคะ ใส่ปุ๋ยดูแลดีมากนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้กล้องก็จะถ่ายใกล้นิดนึง จะให้ดู จะให้ชมความงามของแต่ละต้น นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น น้องหกหลงถอยออกไป ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะ เนี่ยกำลังเพาะพันธุ์ ตัวนี้เป็นกระถางแม่พันธุ์นะคะ ขายไปแล้ว 2-3 กระถางนะคะ ตัวนี้กระถางแม่พันธุ์นะคะ นะคะ กระถางแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ตัวเมียนะคะ ทุกคน ส่วนที่เห็นที่ใบใหญ่ๆก็จะตัวผู้ ตัวเมียจะใบเล็ก ตัวผู้จะใบใหญ่นะคะ เนี่ย ตัวนี้เป็นไม้กระแสนะคะ ทุกคนก็คือ ยังสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้อยู่นะคะ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็น ง้าวกวนอูเห็นไหมเพิ่ง3ใบนะคะ ทุกคน ง้าวกวนอู ง้าวกวนอูก็ราคาก็ไม่ได้ลงเลยนะคะ เริ่มต้นก็คือเริ่มต้นที่250แล้วนะคะ ถ้าเป็น190หรืออะไรเงี้ยก็จะแบบว่าต้นเล็กมากนะคะ ทุกคน คล้านกยูงก็สามารถที่จะเป็น ไม้ประดับได้นะคะ ทุกคนเนี่ย ไอ้ที่เห็นใหญ่ๆนี่คือคล้านกยูงนะ สวยมากทุกคนแล้วแบบว่า ทำให้บ้าน ร่มรื่นนะคะ ทำให้บ้านร่มรื่นนะคะ มีอะไรมาโชว์อีกไหม ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกอีกเหมือนเดิม แต่เป็นอีกกระถางนึงนะ อีกกระถางหนึ่ง เป็นตัวผู้ ถอยหน่อยค่ะ พื้นที่จะแคบนิดนึง อันนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเบบีมาโชว์เนาะ เบบีนี่ของแพงนะคะทุกคน เมื่อวานใส่น้ำเต็มถาดนี่แห้งหมดเลย เนี่ย เมื่อวานเนี่ยใส่น้ำแช่เต็มถาดนี่แห้งหมดเลยนะ อันนี้เบบีนะคะ อันนี้เพชรพันล้านนะคะ ตัวนี้เพชรพันล้านนะคะ ตัวนี้เพชรพันล้าน ตัวนี้ซื้อมาในราคา 390นะคะ เพชรพันล้าน นี่เลี้ยงมา2 เดือนแล้วทุกคน 2 เดือนได้แค่นี้นะคะทุกคน 2 เดือนแล้วก็จะโตนะคะ คง 5-6 เดือน เพราะฉะนั้นนะ ถ้าขายหลักพันขึ้นนี่อย่าว่าแพงนะคะ ตอนเอามาแรกๆก็ยังไม่โตก็ยัง 300-400 แล้วเนาะ อันนี้มอนสเตล่านะคะ มอนสเตล่าซื้อเม็ดมันมาเพาะนะ ตัวนี้ได้2 เดือนนะคะ ทุกคน 2 เดือน 2 เดือน ต้นนี้น่าจะไม่ด่างเนาะ ต้นนี้มอนสเตล่าน่าจะไม่ด่าง ตัวนี้ฮกหลงนะคะ ฮกหลงซื้อมา50 บาททุกคน นี่2 เดือนได้แค่นี้เอง 2 เดือนได้แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเราอย่าบ่นนะคะ ว่าบอนน่ะทำไมมันแพงนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการดูแลรักษานะคะ แล้วก็คือกว่าเขาจะโตจะสวยเนี่ยมันก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ มันก็ใช้เวลา เพราะฉะนั้นอย่าว่าแพง อันนี้มอนสเตล่า ตัวนี้น่าจะไม่ด่างนะคะทุกคน จะ ได้ด่างต้นหนึ่ง เนี่ยได้ด่างต้นหนึ่งเนี่ย ต้นนี้มีขีดด่างหน่อยหนึ่งเนี่ย ซื้อมา6 เมล็ดนะคะ 6 เมล็ด 6 เมล็ด500เนาะ ได้ด่างต้นหนึ่งก็โอเคแล้วเนาะทุกคนเนาะเนี่ย เห็นไหม สวยด่างนะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาคลิปมาชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เพชรหน่อยนะ เพราะว่ามันก็จะมีคลิปบอนลงให้เพื่อนๆได้ดู แล้วว่าถ้าแม่เพชร อธิบายอะไรไม่ละเอียด หรือว่าอยากทราบว่าราคาอะไรต้นไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ สามารถสอบถามมาได้ในใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วถ้าแม่เพชรมีอยากสั่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากสั่ง บอนของแม่เพชรทางไปรษณีย์ก็แม่เพชรสามารถส่งให้ได้นะคะ สามารถแพ็คส่งให้ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ ไปด้วยความสวยงามของต้นคริสต์มาสนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ สีแดงสวยนะคะ บำบัดจิตได้ดีมากๆเลยนะคะ คลายเครียดได้ดีมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ